สบายดีพี่น้องเฮามา ภูผาม่าน เมืองแขวงคำม่วน สปป.ลาวตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว มีนักปั่น มีจักรยานนี่ครับ อันนี้
มาขี่ซิปไลน์
เอ่อ ธงชาติไทย ธงเวียดนามโอ้ไปหลายประเทศแล้วตัวนี้
ขี่
แสดงว่านักปั่นห้ามห้ามทวีป
ขี่ลาวหรือไทยตุรกี
อืม มี มีฝรั่งพร้อม อืมฝรั่งเพิ่นก็มาเที่ยวคือเดียว
นั่งมามาตรง
ฮะ ย่างขึ้นบันไดก่อน
ไป
ฝรั่งก็มาโอ้ นี่ครับ ภูผาม่านได้นี่ อืม โอ้เมื่อย ระหว่างทางที่เฮาไป มอบเสื้อผ้าเฮาก็เลย มาเบิ่ง ภูผาม่านก่อน ค่าขึ้น ห้าหมื่น
ครับผมขอบคุณขอบคุณครับ
ห้าหมื่นกีบ โอ้งามตัวนี้
อันนี้เป็นสกายวอล์ก
สกายวอล์กห้าหมื่นกีบนี่บ่ โอ้ อันนี้บ่ทางไป
สบายดี
สบายดีโอ้เพิ่นไปเบิ่งทางไหน
ต้องมีบทกระโดด ออกก็จะเรื่อยก็ได้ เดี๋ยวแวะถ่ายเด้อ
อ๋อนี่ นี่ อ๋อนี่บ่ภูผาม่านนี่ โอ้ บรรยากาศงามขนาดพี่น้องตอนนี้เฮากำลังฮอดภูผาม่าน บ่อนชมวิว โอ้อันนั้นคือสกายวอล์กที่เฮาย่างนั่งไปบ่น่ะ สิ
ครับเป็นสกายวอล์กนี่นะ
สิไปฮอดภูบ่
แม่เนี่ย
โอ้
สกายวอล์กเออ อันนี้สกายวอล์กนั่นเป็นซิปไลน์
ซิปไลน์บ่
ครับ
สกายวอล์กย่างบ่
ในสกายวอล์กย่างเนี่ย
ย่างไปจนไปฮอดพุ่นน่ะ
ไม่นี่ย่างลงนี่แล้วก็ไปฮะล้อล้อล้อก็ไปขึ้นตรงนู้น
อ๋ออันนี้ซิปไลน์บ่ โอ้ตอนนี้ไปเฮาไปฮอดพุ่นบ่
ครับพุ่นละที่เดียวเห็นนี่พุ่นละไกลๆพุ่น
โอ้ งามตัวนี้พี่น้องนี่อันนี้คือภูผาม่านเนาะ อ่าเมืองคำมูลสปป.ลาว เมืองพูนคำแขวงคำมูลสปป.ลาว โอ้งามงามพี่น้องงามงาม สุดๆเลยนี่ ขนาดเข้ามาตอนสายด้วยนี่ ตอนเช้านี่มีต้องมองฮอดเลยตอนเช้านี่หมอกคือสิเต็มปะย่างขึ้นถึง อันนี้ก็เป็นปลายเบาะ เบาะทาง นี่ครับความสูงโอ้ทำป่องกันอยู่นี่บ่
นี่ทำปล่อง
โอ้สุดยอดนี่พี่น้องนี่พายเรือพายับ
ทำปล่อง
นี่ครับโอ้ ทำป่อง เออทำป่องลงไปลึกเติบด้วยนี่ นี่ครับมื้อนี้เฮากับมาเบิ่งเนาะภูผาม่านเนาะ เดี๋ยวย่างกันไปเป็นเทิงโอ้นี่ทำ ตอนนี้เฮากำลังสิย่างขึ้นไปเทิงๆ อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แทนแทนแทน สีเบื้องร้านกาแฟ แทนแทนแทนร้านกาแฟเข้ามาข้างในนี่ มะพร้าวอ่อน พับบา โอ้บรรยากาศได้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  ไม้ กาแฟ นักต่างชาติกันหลายตัวนี่ นี่ ฝรั่งเพิ่นก็มา โอ้งาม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  อืม อืม บรรยากาศดีบรรยากาศดีสุดๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟ กาแฟกาแฟสดจักบาทกาแฟสด ลาเต้ลาเต้เย็น เออลาเต้อาจารย์เอาไหม กาแฟหนึ่งแก้ว อืมอาจารย์น้อยเพื่อนเอาอยู่บ่
จะเป็น
ฮะ แล้ว อันนั้นคือ โสมบ่ กินแล้วคึกบ่ แม่นบ่
แต่สู้กำลัง
ยาชูกำลังเนาะ
นี่โซ่มีมักไข่เน่า
อืม
บอกมักไข่เน่า
ว่าไข่เน่าคือ
ไข่เน่าคือความเคยของสำหรับผู้ชาย
แม่ค้าเฮ็ดแม่ค้าก็ยิ้มนะแม่
ยิ้มบ่ออก
มันจึงแซ่บ อืม
แซ่บอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นร้านค้าบรรยากาศ อยู่ภูผาม่านก็นักท่องเที่ยวมาหลายครับปีแห่งการท่องเที่ยว อืม เลยห้าหมื่นสุดท้ายแล้วเนี่ย บ่มีแผลเอาอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวจะไปปั๊มอยู่
ใส่ใส่แก้วงามๆหน่อยไหมกินอยู่นี่ โอ้
แก้วพ่อแก้ว
อืม อืม นี่ครับเพิ่นเอ็ดสดๆเลยครับ ของอร่อยต้องใส่นม เออโอ้นี่ครับ นี่คือแม่ค้าเพิ่นกำลังเฮ็ดให้ บรรยากาศได้เด้ แม้แต่แม่ค้าหน้าบูดบ่มี แม่ค้ามายิ้มมาแย้มจักหน่อย อ่ะ ห้าหมื่น นี่ครับเฮาสั่ง ลาเต้อยู่ภูผาม่านนี่ครับ กาแฟลาเต้เสือนม เบิดเท่าใด เบิดสองหมื่นบ่ ไป เข้าไปหนังดีกว่า อ้ายมาฮอดบ่อนละกาแฟ สุดๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็กาแฟอยู่ภูผาม่าน แขวงคำม่วน สปป.ลาว เอ้า มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี